สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบกล้อง DDPAI n สาม Pro นะครับ ในการ ว่า ความคมชัดนะครับความคมชัด ระดับไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหลังจากทดสอบแล้วเราก็จะ ให้ดูนะครับ ว่าความคมชัดที่เราได้มานะครับ จะสมเหตุสมผลกับราคาหรือไม่ นะครับตอนนี้เราก็จะออกไปธุระกันด้วยนะครับก็เลยทดสอบกล้อง นะครับรถคันนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ออก นะครับก็ติดกล้องไว้แล้ววันนี้ก็เลยทดสอบ นะครับช่วงนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณเกือบสี่โมง สิบห้านาฬิกากว่านะครับ โอเคเราไปทดสอบกันเลย ความคมชัด นะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ครับการทดสอบได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้าของ กล้องที่เราติดไว้กับรถยนต์ปิกอัพนะครับ Revo เป็น DDPAI นะครับยี่ห้อ DDPAI mola n สาม Pro บวก จี พี เอส นะครับ นี่ความเร็วก็ประมาณ ไม่เท่าไหร่นะครับ บันทึกไว้เมื่อวันที่สิบสี่ นะครับอันนี้ เป็นกล้องหน้า กล้องรุ่นนี้นะครับ DDPAI mola n สาม Pro นะครับไม่สามารถที่จะดูตรงหน้ากล้องได้นะครับเราก็ต้องดูผ่านแอป อันนี้เป็นการดูผ่านแอปนะครับซึ่งเป็นแอปที่ เราบันทึกจากโทรศัพท์เราโหลดมาจากกล้องนะครับ จะเห็นว่าความคมชัดด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือด้านหน้านะครับและริมถนน รถข้างทางนะทั้งสองฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เสาไฟฟ้าแล้วก็เส้น บนถนนนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจน นะครับหญ้าเขียวขจีด้านข้างเราก็เห็นนะครับ ก็จะให้รายละเอียด ที่มากขึ้นเพิ่มขึ้น กว่าที่เราเคยได้ติดกล้องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นกล้องหน้า ก็จะ ให้ความสว่าง ให้ความคมชัดนะฮะที่สังเกตมากกว่ากล้องหลัง อันนี้อยู่บนถนนอักษะนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีรถวิ่ง ผ่านมามากในช่วงเวลานี้นะครับ จะเห็นไกลๆนู่นนะครับ แต่ว่าเก็บรายละเอียดได้ดี พอสมควร นะครับ ทั้งด้านข้างด้านหน้า นะทั้งสองฝั่งเลยนะด้านข้าง จะมีรถวิ่ง เดี๋ยวเราก็จะดูรถคันด้านหน้านะครับ ถ้าเราสามารถที่จะซูมมาเราก็จะเห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจน ช่วงนี้เป็นช่วงประมาณบ่าย ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ กล้องหลังเนี่ยจะมีความ เข้มนะสีจะสดใส มากกว่ากล้องหน้านะครับ ส่วนรายละเอียดหรือความคมชัด ก็อาจจะ สู้กล้องหน้าไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นกล้องหลังก็จะเห็นเป็นลักษณะที่ว่าความสดใสหรือสี ค่อนข้าง ชัดเจน สีจะเข้มกว่า และสีจะสดกว่า นะครับ ที่ด้านหลังนี่นะครับ เป็นรถปิกอัพที่ติด ติดผ้าใบอยู่ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลัง กล้องด้านหลังเราจะติดกับ เบาะคนนั่ง กระจกหลังของรถปิกอัพนะครับ อันนี้เป็นรถสี่ประตู นะฮะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า เราจะเห็นได้ชัดเจน นะครับ ในเรื่องของ รถนะฮะ ส่วนป้ายทะเบียน เราอาจจะ เห็นไม่ชัด เท่าที่ควรนะครับ แต่เราจะมองรายละเอียด พฤติกรรมนะครับ การขับรถของแต่ละคนด้านหลัง นะครับ ความคมชัด ความสดใส และก็แสง ก็สดใสนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง นี่เรากำลังออกตัว ไปนะครับ เป็นกล้องด้านหลังของ DDPAI mola n3 Pro นะครับเราก็สามารถที่จับภาพได้ว่า มันจะมีการเฉี่ยวชนใครผิดใครถูก ก็สามารถที่จะใช้กล้องนี้เป็นหลักฐาน ในการ แสดงนะครับ เมื่อมีการ ชนหรือเกิดอุบัติเหตุด้านหลังได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่จะติดกล้องยี่ห้อ DDPAI mola n3 Pro นะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เจ เจ มาแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ